มื้อนี้คือแต่งตัวสวยเป็นพิเศษแท้ว่ามื้อนี้ว่า
ธรรมดา
อ่างามได้อมื้อนี้งามเป็นพิเศษเลยนี่เนาะเพิ่นให้ทางบ่เตียงพาไปบ่
เปลี่ยนใจแล้ว อืมแม่น
อ้าวน้องเตี้ยบ่ได้อ้ยากไปกับน้องลูกป่าบ่
โอ บ่อยากไปก็อยากไปอยู่ไปได้มาเลย
โอ้มีแต่คนเมารถเนาะ
โดย
น้องหมวยแล้วก็เมาบ่
ไปว่าทำไปแล้วก็เด้ยาแก้เมาโลดได้ส่งมากินแล้วก็สลบได้แล้วยา
เพิ่นว่าว่าอ่า
บ่แพ้แล้ว
ยาอยู่แถวเซเว่นน่ะก็มีเพิ่นว่ามันมีขายในเซเว่นทั่วไปยาแก้เมาหั้นนะ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตา channel พี่น้อง ตอนนี้สาวแววกาอยู่ที่เฮือนหน้าบ้านนะเฮือนของน้องลูกปลาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกาหลายมือบ่ได้มาเยี่ยมบ่ได้มายามน้องแล้วเนาะมื้อนี้กาถือว่ามีโอกาสมาเยี่ยมมายามเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นกาสิไปทำพาสปอร์ตเอ้ยบ่แม่นพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ ทำบัตรประชาชนอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะในวันที่25เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันที่24เนาะมื้ออื่นเป็นวันที่25เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิไปมื้ออื่นบ่หรือว่าเพิ่นมีเลื่อนไปอีกบ่หรือแนวใดเนาะแล้วก็มาถามไทยความรู้สึกสิไปตอนนี้เนาะพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะเอาจังใดก็ถ่าไปพบพ่อกับน้องลูกปลาเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเลยเนาะมาทางบ้านนะเพกเพิ่นนี่ฝนตกตลอดเลยอันนี้ มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องตกเลยก็เศร้าเศร้าแล้วก็ตกอีกคือคือเก่านั่นนี่ก็สิตกมาอีกแหละครึ้มแห้งอีหลีพี่น้องโหเนาะหนทางกับผู้ทางว่าเปื้อเปื้อนละลีพี่น้องเอ้ยทางบ้านเฮาเนาะเพราะว่าเฮาเป็นทางแดงทางขี้ดินแดงพี่น้องมันเลยเปื้อน ทางอ่าเฮือนเอื้อจาเพิ่นก็ได้รับข่าวดีได้เนาะได้ยินอ่าเราได้รับข่าวดีอยู่ไกลมาหาพี่น้อง อาจจะเป็นเรื่องรถจักรเนาะเรื่องมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์จังใดเนาะเพิ่นเข้ามาในเฮือนลิฟต์ไปเลยอันนี้อึ๊บอ้าโถตกตลอดเลยอันนี้เนาะน้องลูกป่าฝนทางบ้านเจ้านี่
แม่น ตกตลอด24ชั่วโมง
ปูทางนั้นสิมาแล้วพูเริ่มลงเม็ดแล้วนะฮะ
98ชั่วโมง
คึมแห้งเลยอ่าโถสบายดีเด้อ
สบายดี
มื้อนี้คือแต่งตัวสวยเป็นพิเศษแท้ว่ามื้อนี้ว่า
โอ้ ย ธรรมดา
อ่างามได้อมื้อนี้งามเป็นพิเศษเลยนี่เนาะ
บ่
เอาสากเบ็ดก่อนเนาะไผเปียผมให้คืองามแท้
เตีย
น้องเตี้ย
อืม
โอ้น้องเตี้ยไม่ใช่สาคือบ่เห็น
ผู้
เอาไปรี่แล้ว
เข้าไปในผู้ดีเลยเพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้มันสิเป็นสาวเต็มตัวได้มามื้อนี้อ่ะคงฝากเนาะ
ตกใจ
อ้าโธ่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาๆเนาะฝนสิตกอันนี้
อื
พากันเสียบโทรศัพท์แล้วบัดนี้
ใช่
ลิ้นโทรศัพท์ภายในคือหลายแท้นี่
อ๋อน้องไอ้หมวยแล้วน้องไอ้น้อยน้องก้อยก็สองเครื่อง
สามเครื่อง โอ้ สองสามเครื่องเนาะฮอดอีหลีจะได้มื้ออื่นบ่สิไปแท้บ่มื้ออื่นหรือว่าเลื่อนดี
ไปตอนแรก
แต่แรกมื้อนี้
นะ
โอ้ไปไปมาเอาไปมาหับ
บ่เตียง
โอ้บ่เตียงเพิ่นเป็นคนพาไป
นะ
เปลี่ยนใจแล้วบัดนี้เพิ่นให้ทางบ่เตียงพาไปบ่
แม่ขอโทษนะว่าสมาเตียง
ฮะ
แม่น
โอ้ตอนแรกว่าจะได้ไปทางนาบาวเจ้านาบาวเจ้าก็ไปบ่หรือบ่ไป
บ่เอามาผิดเด้อเตี้ยเด้อ
น้องเตี้ยเอาพี่น้องเตี้ย
เออ
เว้นตอนแรกเนาะช่วงนี้ก็เว้นจักโมงแล้วว่าบ่ายแล้วไปจักน้องเบิ่งดูหะ
บ่ายโมงเช้าเก้า
โอ้เพิ่นสิมารับช่วงประมาณจักโมงเพิ่นบอกอยู่บ่
บุ
มีแต่ว่าอ่าอาบน้ำแต่งตัวท่าแล้วเนาะแบบเพิ่นมาแล้วจังสบายน้องเตี้ยมาอยู่ไกลแท้น้องเตี้ย
สบายดี
สบายดีเนาะ
แต่เพิ่นคือว่านี่
น้องมวยไปใช่แล้วน้องมวยคือบ่ค่อยเห็นเลยช่วงนี้
นอน
เอออยู่เฮือนน้องเตี้ยมาลินกับน้องปลา น้องเตี้ยบ่ได้ไปกับน้องปลาบ่
บ่
ยันได้ไปเป็นหมู่กัน น้องปลาไว้จะได้ไปเป็นหมู่กับเจ้าแน่
พี่หมวย
เออ น้องมวยได้ไป เป็นหมู่กับน้องปลา แบบว่าทางป้าเพิ่นก็ไปนำบ่
บ่ไปกับแม่ตู้
เออไปกับแม่ตู้ แล้วก็น้องมวย
นะ
แล้วก็เจ้า
เลย
แล้วทางบ่เตียงเพิ่นพาไป
เลย
จะได้เห็นมือนะ
เลย
ต้องตกใจแล้วมันขึ้นอันนั้น
น้ำมันลวก
เออ ไฟไฟลวกซะบ่อันนี้เขาทาครีมแล้วเขาไปทากันแดดเด้ นี่พี่น้อง มันสิเป็นกะขึ้นเป็นเม้นขึ้น ทาครีมแล้วไปทากันแดดเนาะแล้วมันขึ้นลางเทื่อแบบมันเคยขึ้นมันก็ขึ้นสินะพอช่วงมันเคยขึ้นเลยนะปีกายนี่ก็เป็นเดี๋ยวนั้นมันก็เศร้าเจ้าได้บ่ได้เป็นบ่
บ่มี
บ่เป็นก็ดีแล้วเนาะสิว่าอันตุ่มที่มันเคยเป็นตะกี้น่ะเศร้าคักแล้วเนาะ
เลย
ถือว่าคักเศร้าคักแล้วบัดนี้เกลี้ยงกล้วยคักแล้วบัดนี้แม้แต่หน้าก็ก็เริ่มขาวขึ้นเลยได้เนาะ
อืม
จะได้ว่าเราเสือเอามาแล้วมีตัวนุ่งพอดีบ่
พอดีคำคอยนุ่ง
เออใครอยู่ไสเนาะ
ตัวสีเขียวแล้วคอยให้ไอเตียนนุ่งแล้วว่ะ
เออ
คือคนเฒ่าดีแล้วว่ะ
โอ้ยเนาะคนงามนุ่งอันใดก็งามเนาะบ่เสือสีเขียวนั่นมันหากะออกนี่ได้แต่เอื้อยน่ะบ่มักสีมันซื่อๆมันอ่าหากะออกนี้เสือนั่นน่ะเนาะออกปีนี้แหละ
เลย
แต่ว่าเอื้อยเพิ่นมักเป็นจำพวกสีขาวบ่สีดำบ่พุ่นนะ สีชมพูบ่ประมาณนี้
เขียวแห้งเพื่อ
มันสีเขียวเป็นอ่าจั่งใดว่าบ่แม่นตองกล้วยเนาะ
แก่เลย
เออมันเป็นสีเขียวแก่นะ ถามน้องปลาเพิ่นว่าสีใดก็ได้ว่าซั่นเนาะก็เลยอ้าวว่าเอื้อยก็ซื้อมาก็บ่ได้นุ่งว่าบ่ได้นุ่งก็นุ่งไปลิ้นไปหยังก็นุ่งอยู่บ้านอยู่เรือนเนาะ
อื
นุ่งไปหาแมงตงแมงแตนก็ว่าเขาป่าเขาโคกก็ได้
แล้วก็อะไรแล้วก็แตบจับจับเซ่
มันมา
เชื่อไม่ตอง
มันมา มันมาไม่ตองเนาะ มันจับเลยเออเนาะวันแรกก็เออเอื้อยลองถามเนี่ยอ่าเฮาสิไปอ่าเขาในกรุงเทพเลยบ่หรือไปฮอดไส
อยู่มุกดาหาร
โอ้อยู่มุกดาหาร เพิ่นเฮ็ดแบบว่าบัตรไทยลาวบ่หรือว่าบัตรประชาชนเลย
มาประชาชน
โอ้น้องเตี้ยก็มานั่งกับน้องลูกปลาแน่น้องเตี้ยเนาะมานั่งเป็นหมู่กันดีกว่า ส่งก็มีแต่เงินบ่พอเนาะน้องเนาะส่งนี่เนาะ
ใช่ ชมแต่ละอันนั้นอ้าว
ส่งแต่ละคนนี่มีแต่เงินบ่พออันนี้เนาะ
ส่งนี่ค่ะพ่อตะวินนะส่งดีๆได้ไงแวว
เฮ็ดจังได๋คือว่าเป็นนะนี่ฉัน
แต่งเอาได้
อ่าแต่งเองเลยนี่
ไม่เห็น
หวยสิมาแต่งเก่งแท้เนาะมันยังเอ่ยเออมันยังเอ่ยที่มันยังน้องอันนี้ <laughs> กวดยังอันนี้นะ
น้ำยาถูพื้น
เออน้ำยาถูพื้นเออเถอะเอาน้องเตี้ยบ่ได้อยากไปกับน้องลูกป่าบ่
บ่อยากไปก็อยากไปอยู่ไปได้มาโลด
โอ้มีแต่คนเมารถเนาะ
โดย
น้องหมวยแล้วก็เมาบ่
ไปว่าทำไปแล้วก็เด้ยาแก้เมาโหลดได้ถมมากินแล้วก็สลบได้เลยอย่าง
เพิ่นว่าว่าอ่า
บ่แพงแล้ว
ยาอยู่แถวเซเว่นน่ะก็มีเพิ่นน่ะมันมีขายในเซเว่นทั่วไปยาแก้เมาหั้นนะ
มีแล้วบอกก่อนซื้อมาให้วัน
อืม เอ้าเพิ่นมาบ่
แม่น
โอ้เพิ่นมาจักมื้อแล้ว
มาวันแล้วก็เมื่อตอนเมื่อตะแลงเนี่ยบ่าเตียงมาส่ง
โอ้เพิ่นมาแล้วก็เมื่อคือเมื่อไวแท้วะน้อง
เมื่อนอนอยู่หก
โอ้แล้วก็ถ้าไปพร้อมกัน
เพิ่นเมื่อทายเพิ่นเพิ่นทายอยู่มุกดาหาร
อืมแบบพ้องพอก่อนนี่เพิ่นสิเป็นผู้พาเฮ็ดบ่อ่าบัตรประชาชน
เนาะ
โอ้เพิ่นมามื้อมื้อวานนี้ก็แม่นเมื่อวานนี้เนาะ
เนาะ
อืมแล้วก็ไปนำอ่าไปนำกันเฮ็ดอยู่นำกันเนาะอ่าบัตรประชาชนอยู่ทางมุกหั้น
เนาะ
อืมตอนแรกเอื้อยว่า เข้าไปเฮ็ดในกรุงเทพพู้นซั้นดอก ถ้าว่าเฮ็ดในกรุงเทพมันก็ต้องได้เฮ็ดพาสปอร์ตหยังแหล้วเนาะน้อง
อืม
ทางน้องลูกปลายังบ่ทันได้มีติ
อืม
อืมถือว่ายังบ่เคยไปทางฝั่งไทยเพิ่นฮอดอ่ากรุงเทพเนาะจั่งใดน้องเตี้ยน้องเตี้ยน่ะเห็นหมู่ไปคือสิอยากไปนำอยู่เนาะแต่เลาผัดขี้ง้อเมารถหนึ่งมาผัดเป็นคนเมารถแต่ว่าน้องปลาต้องกินยาเตรียมไว้ก่อนขึ้นรถน้องปลานี่
ก็ยันเมารถ
เนาะ
กินแล้วก็แบบสลบลงไปเลยเนาะสลบเลยแล้วก็แล้วก็ตื่นขึ้นมาเป็นฮอดเลยหั้นนะพอบ่เมารถพอคนเมารถนี่เอื้อยเห็นนั่นเขาเมาอีหลีอโลเลยเนาะ
ว่าเมาจนอ่อนหมดละ
เอออ่อนแบบสิ
คือพังหนึ่งเออ
แบบสิแบบ
ข่อยมารถน่ะจน
เหลืองหมดเลย
เออเหลืองหมดเลยใดเอื้อยเอื้อยน่ะเอื้อยน่ะยอมรับว่าเอื้อยบ่เป็นคนเมารถง่ายๆ
เที่ยวเข้าโรงหมอ อืม
คือเอื้อยเคยเมาแต่รถแท็กซี่ตอนว่าเอื้อยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยแหละมันเป็น ช่วงนั้นน่ะเพิ่นสิออกข่าววันศุกร์ทุกข่าวนั่นแหละมันก็สิขึ้นทางด่วนอยู่แต่มันบ่ด่วนหั้นนะ มันผัดทั้งแดดทั้งอ้าวเนาะบัดนี้แดดแรงๆนะช่วง
อืม
อ่าคือเดือนสามเดือนสี่ฮะไปแล้วหยุดไปแล้วหยุดบัดนี้เอื้อยแล้วเมาบัดนี้ก็คือน้องลูกปลาจักสิว่าแนวใดเออถ้าเอื้อยเป็นคนเมารถยังเมาหั้นนะเอื้อยโดนแค้นใจเบิ่งนะว่าสิไขลงย่างเอาก่อนว่าเออมันอุกใจเด้แบบเมาแบบมันอยู่ยากคือสิตายนี่ใด
เนี่ยมันเหลือแล้วแต่ก่อนมันก็งามมาดิ
เอาแม่ยังว่าเอ้าให้กว่ามือผู้เฒ่าใช่ว่าอันนั้นเด้ทาบ่ทากันแดดมันเป็นปีกานี่ก็เป็น
ขึ้น
อืม
เป็นแล้วมันก็เซาแต่บ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบซี้เลยหรือเปล่า
โอ้ยมันก็เช้าอะนะ
เออบ่พูดแล้วมันสิเป็นทุกปีบ่นะปีกายนี่ก็เป็นถ้าเป็นนะ
อืม เด้อ
ปีนี้ก็มาเป็นหาก็เป็นตั้งปีกายนี่ก็ปีนี้บัดนี้แล้วเราเราอยู่ไปโดนๆแล้วมันก็จางลง
สแกนหน้าเนาะอันนั้นนี่เดี๋ยวแววๆ
หือนี่นะ
แม่น
บ่มันลิ้นได้แต่โทรศัพท์นี่
เอา
เออเดี๋ยวมันดังๆนั่นเด้
เออ แต่ว่ามันบ่ได้ลิ้นได้ทุกอย่างเนาะนี่เป็นมุงเด้อพี่น้อง อ่ามันลิ้นได้แต่
ดินได้บ่ใช่ว่าเฟซ
สภาพอากาศบ่
อืม
มันเบิ่งได้สภาพอากาศแล้วก็เครื่องคิดได้เลขแล้วก็ตั้งเวลาแล้วมุงปลุกจับเวลากล้องมันสิเชื่อมกับโทรศัพท์เราเองหั้นนะเราจ้ำถ่ายอันนี้มันก็ทางโทรศัพท์เราถ่ายให้ซี้นะ
อืม
แต่ว่า
นึกว่าลินเฟซได้เขาแบบรุ่นแบบหนึ่ง
ถ้าลิ้นเฟซได้ซื้อบ่ได้ถือโทรศัพท์มันใหญ่เนาะน้องปลา
บ่รุ่นแบบหนึ่งก็มี
เออ
เออบ่มันนี่ราคามันธรรมดาเด้
อืม
มันตีโทรศัพท์
อืมมันมันเชื่อมกับโทรศัพท์เด้
อืม
แต่ว่าของน้องลูกปลาไปซื้อโทรศัพท์เพิ่นบ่ได้แถมอันนี้บ่
อืม
คือว่าแล้วเนาะเพิ่นต้องซื้อตัวราคาแบบ20,000นะเพิ่นแถม
อืม
แถมมุงแถมมุงไปนำ
อืม
น้องเตี้ยก็เมารถติบ่มีผู้ใดแบบปลอดภัยเลยอันนี้เลยเนาะผู้ใดขึ้นรถนี่
เด้อ
ต้องเมาเลย
เด้อ
เอื้อยตอนนั้นเอื้อยไปต่อบัตรเนาะไปต่อบัตรอยู่ฝั่งไทยเนาะไปไทยแหละเอื้อยนั่นผู้หนึ่งแล้วนั่งใกล้เอื้อย
เด้อ
นั่งแล้วก็เมาแท้เมาว่าเด้อิหยังน้องปลาน้องปลาเฮ็ดอิหยังวะ
อย่าพูด
อู้ปิดอยู่บ่
ปิด
เออหมายเนาะอย่าจะบ่ปิดก็อยากอายแล้วข่อยก็ได้ เนาะน้องเตี้ย
เด้อ
บอกไปว่าหลายแล้วบัดเห็นเอ้าบ่ว่าว่าซั่นเนาะ
เฮ้ยแม่ดีดี
ไปแล้วก็เนาะเอาสอนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะลาน่ะนั่งใกล้เอื้อยแต่ว่าเราน่ะเมาแฮงอีหลีเราน่ะขึ้นมาแล้วก็เมาเลยเด้คงแต่ขึ้นรถ
ข้อยซื้อเหม็นแอที่ข้อยซื้อว่าเหม็น
อาจจะคนมารถอาจจะคิดว่าหมิ่นแอหรืออะหยังประมาณนี้เนาะมันบ่ถือ
เหม็น
เด้อ
กับแอซี้นะสำหรับซุมเจ้าขึ้นไปหมิ่นแอเลยแม่นบ่
เออข้อยก้าวขึ้นไปแล้วเหม็นเลยได้ข้อยซื้อ
ขึ้นไปแล้วคอยอยากห้างแล้วคอย
เอ่อย้านเป็นนำแบบแออิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ
เออแล้วจะเป็นตั้งช่อง YouTube บ่
ช่อง YouTube
เออ
ห่วยข้อยบ่เคยจักเทื่อซ้ำเนาะอ่าต้องให้เขาอันอ้ายเพิ่นพู้นแหล้วลองเบิ่งเนาะเอื้อยนี่บ่ปานใดเอื้อยบ่เคยตั้ง เพราะว่าช่องเอื้อยก็ให้บ่จิตอุทุมพรเพิ่นตั้งให้ต่อมาก็ให้ทางอาจารย์ลาวเพิ่นสานต่ออีก
เลย เลย
เอื้อยก็อ่าบ่ได้เฮ็ดเองเนาะบ่ได้เคยตั้งเองน้องมวยได้คือเราตั้งเองอยู่
ตามแล้วน้องข่อยมันแบบยังบ่มีจิมบ่ Gmail ตอนนี้ก็เหลือแค่ซิมยังบ่ทันบ่ได้ซื้อซิมมาใส่
เออ อืมอืม จะได้น้องลูกปลาได้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งบ่นี่
แม่น้
โอ ได้ตั้งแต่มื้อใดนี่
วานนี้
วัน
ว้าโทเนาะอะไรสีคือกันจะได้เว้ย
เพิ่นติด
รุ่นหยังวะน้อง
บ่รู้ได้ซื้อได้บ่
แต่ว่าซัมซุงอยู่แต่ว่ามันเป็นรุ่น A หยังไปเบิ่งเอื้อยขอเบิ่งอันนี้มันก่อนเด้อขอเบิ่งว่ามันเป็นรุ่น A หยัง
ที่ไปเตียง
แต่ว่าสีมันนี่คือกับของเอื้อยเลยเด้
จุน้องข่อยติดเคสหลังนะ
โอ้
ติดหลัง
คือคือกันอยู่แต่ว่าของเจ้ามันผัดเออติดนี่เนาะ
ติดพิมพ์
ว้ายมันสิบ่แม่นอันเดียวกันบ่อันนี้เนาะอันนี้อันนี้ของเอื้อยอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเอื้อยแชร์ให้เบิ่งเด้อ
นะ
แต่ว่าคือกันอยู่
มันแบบ
สีกันเดียวกันเลย
ย่ำจอก็ได้เลย
ฮะ
เออดับจอแล้วก็ย่ำจอก็ได้
ว้ายมันคือคักแท้นี่เนาะของเอื้อยยังบ่เคยใช้แบบว่าอันบ่ต้องเว้ายาวอันเดียวกันเลย เออสีเดียวกันพร้อมกับของเอื้อยหาน้องปลาว่าสมัครสีคือกันแท้นี่เลือกเองบ่หรือไผเลือกให้
พอก่อนมาซื้อมาให้แต่ฝั่งไทย
โอ้ซื้อมาให้เลยตัวเราได้ถามเจ้ากันบ่ว่ามักสีใดว้าเนาะสีก็ถึงใจเลยแม่นบ่
แม่น
เออ
เออบ่กล้าแกะออกได้อันนี้มันแบบว่ายันอื่นเตียโป๊ะมันเหลื่อมตา
เออเออ มันเหลื่อมเออสีแบบนี่ก็ม่วงอยู่เนาะแต่ว่านี่ก็ม่วงจางๆเด้ม่วงชมพูอันนี้โอ้สีงามสีหวานเวียวเนาะห่วยได้รับข่าวดีตัวนี่เดี๋ยวพ่อจังว่าเรื่องตั้งช่อง
โดย
YouTube สาวแม่ก็เอะใจอยู่ว่าน้องลูกปลาได้โทรศัพท์เครื่องใหม่บ่วะอืม
มันแบบ มันบ่มี Gmail ได้เลยมันนั่นน่ะเข้าอันโหลดก็
เขาลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนซิมแล้ว
ยังบ่ทันซื้อลงแล้วก็ให้แม่ตู้เพิ่น
อืม ต้องไปลงอยู่ห้านขายโทรศัพท์เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดให้
โดย
เขาจังใช้งานได้ เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องลงทะเบียนซื้อน้ำห้านเพิ่นเพิ่นก็ลงทะเบียนให้เอาปึ้มสำมะโนครัวอิหยังให้เพิ่นลงให้
เอาลงลงเองก็ได้
แต่ว่าช่อง YouTube นี่ถามเบิ่งผู้ทางเขาบ่เตียงอิหยังเพิ่นพุ่น
แม่น
ทางเอื้อยนี่บ่เคย
แต่ยังบ่ทันซื้อซิมใช้เสื่อมซื่อๆเสื่อม
เออ
Wi-Fi
เอาง่ายๆคืออ่าหรือว่าน้องอยากถ่ายตอนว่าไปฟังไทยบ่อยากถ่ายคลิปลงตอนไปฟังไทยบ่
ผู้ไทยเก่าแล้วซิมยังบ่ได้ซื้อ
เอาจั่งซี้น้องลูกปลาเจ้าก็ถ่ายไว้ก่อนมาแล้วมาแล้วแล้วทุกอย่างก็จังตัดลงบัดนี้เนาะน้อง
ตัดเนาะ โดย
เออน้องลูกปลา
อายเด้
อุ้ยอ่านยังวะ
สิกล้าถ่ายอยู่บ่สมมุติว่าแบบว่าถ่ายไว้หั้นนะเอ้าพอเอื้อยได้เบิ่งว่าน้องลูกปลาเราไปฝั่งไทยเนาะมันมีหยังแหน่คือเป็นตาม่วนแท้พอได้เห็นว่า
โดย
แต่ว่าน้องลูกปลาเรามือใหม่เนาะเราก็อายแหล้วเนาะพี่น้องยันว่าเขากล้องดุอะไรสิบ่ปานใดเนาะยันว่ายังบ่เขินปานใด
มือใหม่ไฟแรงเนาะ
อืม
ทายเอื้อยแววไว้ปาเตีย
สิมาถ่ายหยัง
ไอ้ก้องเออ
โอ้ เนาะอะไรก็ใช้แอปใช้หยังก็มันขาวมันจั๊วะใครอยู่
อ้าวแจ้งกับเปล่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ่อกล้องนี่เจ้าว่างามกว่ากล้องเอื้อยจักบ่กล้องเจ้างามกว่ากล้องเอื้อยเด้หรือว่าของเจ้าสิเป็นจำพวกแบบว่า A35 A
ประมาณนั้นแหละ
นี่จ้ะโอ้เขาบ่บุญบ่บ่กล้องน้องลูกปลาสิงามกว่า
นั่นน่ะมันมีชื่อมันอยู่เด้
มันบ่ฮู้เอง
บ่เอื้อยเบิ่งบ่เป็นน่ะ
มันได้มันคือมีอยู่นะ
โอ้เนาะอยากรู้ว่าของน้องลูกปลานี่ A55 คือของเอื้อยบ่หรือว่า A35 เนาะ
ช่องนั้นนะเอื้อยเอื้อยแววเบิ่งเป็น
อืม เบิ่งบ่เป็นเอื้อยบ่เคยเบิ่ง
เพราะว่ามันมีน่ะอยู่
เออเอื้อยรู้นี่ Samsung แต่มันบ่รู้ว่ามันเป็น A หยังหั้นนะ แต่บางเทื่อมันสิคล้ายคือกับ A35 ก็มี
A สามห้า A สามหก
แต่ว่าเบิ่งนี่จะคล้ายคือตัว
เบื่อ
A55 แต่ว่ากล้องมันคืองามว่ะ หรือว่าอ่ากล้องของเอื้อยมันคือขี้ร้ายหั้นนะ
บ่ฮู้
กล้องของเจ้ามันอยากมันอยากแจ่มแบบว่ามันสิแบบให้ความคมชัดแรงเด้มันบ่เบลอแรง
เด้อ
รถบาบุญเข้าในบ้านรับรอง
สิได้เพิ่นสิเข้าในบ้านบ่
คำเข้าในบ้านรับรองข่อยว่า
ค้าเลย
ไปบ่ได้
เนาะ
วันนี้รถเขาบอกอืม
คือตีทะคืออันนั้น
โอ้ยเนาะอดบ่ได้ ว่าสิบ่จามก็ได้
เห็น
เหมือนไปแวบ
โอ้ยฝนสิตกมาอีกแล้วน้องลูกปลา
ตกมันมือ
อยากยืมกันจ้องไอ้ข้านมาส่งแล้วข่อยบาดนี้
มันยังไม่ชงก็ได้
โอ้เนาะว่าน้องลูกปลาแล้วเสกใส่ได้ซะ
ข่อย
เอาน้องลูกปลาว่าแล้วก็ถามสิไปฝั่งไทยมันตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นยังข่อยยังบ่รู้สึกว่าตื่นเต้นเลยข่อยยันเมารถเดี๋ยวนี้
รู้สึกแต่ว่าบ่อยากไปบ่อยากไปเลยว่าใช่ค่ะบ่ได้
จะได้แบบความรู้สึกนี่แบบว่าโอ้ย้านแม่นบ่ย้านแบบว่าโอ้ย้านเมารถที่สุดเนาะ
โอ้พระเอก
โอ้ทางว่ายาวเพิ่นแบบย้านเมารถเนาะ
โดย
มานางพี่อ้ายอยู่ไกลแท้
บ่ตก
ฝนตกหามันน่ะมาแล้วแม่ แต่ว่าย้านแต่เมารถเนาะความอยากไปนี่ก็อยากไปคือทางน้องเตี้ยผัดถ้าบ่คาว่าเมารถนี่คือสิหอบนำกันอยู่เนาะ
โดย
น้องน้องเตี้ยเคยไปจักเทื่อแล้วน้องเตี้ย
บ่เคยโดย
ยังบ่เคยเนาะน้องมวยน่ะเคยไปแล้วกับน้องลูกปลาแต่ว่าอยากไปก็
ข่อยหาแปลแต่อย่างเดียว ตอนขึ้นรถมาแต่มุกดาหารทำบ่เมามาฮอดเซโน ขึ้นรถแต่เซโนมาฮอดบ้านเองแอกแรกเลยบ่เห็นจักสภาพ
เป็นหยังเรือเป็นนำหนทางบ้านเราบ่ย้านมัน
ยันแม่นแหละ <laughs> ว่าแอกแรกเลย
ย้านหนทางบ้านเราบ่ค่อยอันงามปานใดทางฝั่งไทยถนนทางงามเนาะถนนงาม
อืม
ทางบ้านเรามันสิมีขุมมีหยังแหน่ ขี่ก็แบบว่าอ่าเป็นเลนนำกันเนาะมันเลยหลีกกันแหน่เมื่อยไปเมื่อยมาแหน่ก็สิยากแหน่เนาะแต่เฮ็ดแล้วแล้วก็สำบายบัตรประชาชนก็คือเพิ่นว่าว่าอ่าเรามีบัตรประชาชนเนาะเวลาเราป่วยหรือว่าเราจะไปหาหมอหาหยังก็มันบ่ได้เสียเงินเดะแบบรักษาฟรีว่าเนาะได้ยินเพิ่นว่าหั้นนะแต่ความเป็นจริงสาวแววก็บ่รู้ดอกเพราะว่าเราก็บ่แม่นลูกครึ่งไทยลาวเนาะ
เลย
เราเป็นลูกครึ่งลาวเลยก็มี
เลย
FC เพิ่นถามมาเนาะว่าสาวแววนี่เป็นลูกครึ่งเวียดนามบ่วะคืออยู่บ่น้อง
จักได้หนูมอง
บ่อ้าวสิมาหัวขวัญเมียเพิ่นถามว่าอ่า
เต็มมึงเตือนซะด้วย
อืม
อ่าคืออ่าคือคนเวียดแน่เนาะบางเทื่อแบบคือว่าแนวนี้แน่เนาะเพิ่นว่า
แม่น
คล้ายๆคือเวียดเนี่ยเป็นลูกครึ่งเวียดนามบ่ว่าป๊าคำงามคือผู้สาวเวียดก็ดีแล้วว่ะเนาะสาวเวียดแบบงามขาว
ข่อยก็ได้ยามันช็อตตัว
เออระวังมันช็อตได้เนาะ
ประจำริมอยู่
คือว่าอันนี้น่ะรุ่นหยังก็น้องตัวนี้มันเป็นตาโล่ได้ตัวนี้เนาะเออแบบอ่าทำกล้อง iPhone ยังบ่สู้นะนี่นะตามตานี่นะใหญ่แฮงตัวนี้นะอาจจะรุ่นนี้สาวแววก็บ่เคยใช้รุ่นนี้ใช้แต่ Samsung กับ vivo
อืม
iPhone รุ่นอื่นสาวแววก็บ่เคยใช้เนาะน้องลูกปลานี่มี Samsung นี่เคยใช้จักเทื่อหาครั้งแรกแม่นบ่
เลย
แล้วเราใช้นี่มันบ่ได้แบบยากบ่
อืม
สำหรับที่บ่เคยใช้
ลื่น แต่บ่มีตัวลาวหั่นแหละ
อืม เอาเออมันบ่มีตัวลาวเอาตัวเก่าแล้วเจ้าได้ซะมันเป็นแบบใดมีนำเมนูบ่นี้
อืม ไม่เขาเปลี่ยนนะอันนี้มันเปลี่ยนบ่ได้
เออ โอ้เปลี่ยนเอา
อืม
เอาเนาะลิ้นไปลิ้นไปก็ลึงเองแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฝนตกลงมาแล้วขี้งอกบัดย่างเมื่อบัดนี้เปื้อนซ้ำเนาะย่างก็พะลาเตอพะลาเติน
จุข่อยแล้วเอาแข่งฝนแต่ดึกพู้
ฝนตกอีก โอ้ระวังเป็นไข้เด้อเจ้า
ก็บ่เตี้ยออกทางออกออกนอกพู้นแล้วพู้นแหละ
อืม
พากันย่างเอาดอก
แต่ว่าใดๆคือทางบ่เตียงว่าสิมารับเอาเนาะตอนขาไป
เลย
แล้วก็ไปอืม
มาพูนมื้ออื่นแล้วก็เฮ็ดแล้วเพียงแล้วก็กลับบ้าน
แบบเพิ่นว่าว่าเฮ็ดดนบ่เนาะ
บ่โดน
โอ้บ่ดนเนาะ
มือเดียวเท่านั้น
มื้อเดียว
แล้วมื้ออื่นแล้วก็มาเลย
อย่างอย่างไวสุดก็เพิ่นว่า10นาทีหรือไวต่ำสุดน่าจะละ30หรือว่า10 นาทีก็แล้ว
โอ้คือว่า เฮ็ดสบายเนาะบ่ได้ยาก
แม่นว่าทางลูกกับทางพ่อเพิ่นลงมาดิ
อืมก็ดีดีใจนำแหละจั่งใดก็เดินทางไปมื้ออื่นเนาะหรือว่ามื้อแลง
ตกใจหมดจับบาดเดียวล่ะ
ให้อ่าเดินทางปลอดภัยเด้อ เดินทางไปเดินทางมาอย่างมีความปลอดภัยเนาะแล้วก็ไปทางฝั่งไทยก็
เลย อืม
มีความสุขหลายๆเนาะอ่า
เมื่อเขาสุกเมารถ
บ่ให้เมารถเด้อเนาะเอ่อให้มีความสุขได้เห็นนั่นเห็นนี่เห็นสิ่งแปลกใหม่เนาะเห็นสิ่งใหม่ไปเรื่อยๆเอาสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาแล้วพี่น้องวันนี้ฝนก็ตกห้ามก็สิย่างเมื่อทางเรือนสาวต้าเพิ่นได้อยู่บ่เนาะก็สิแวะไป
ให้เอื้อยเตี้ยไปส่งแหม่กับ
หา
เออย่างไปส่ง
จอง
หรือทางเอื้อยหมู่เพิ่นนำเนาะเรือนเอื้อยหมู่เพิ่นนำว่าเพิ่นมุงหลังกะสีเรือนแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิป
แหละ
ก็เฮาไปสั่งแล้วเฮาบ่ได้เห็น
นี้จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปให้แล้วก็เบิ่งโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะ จั่งใดก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเด้อพ่อพี่น้อง FC เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วก็กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะบ๊ายบาย